แกงอ่อมหมูใส่กะหล่ำดอกจ้า ต้มน้ำให้เดือดนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่พริกที่เราโขลกไว้กับหอมแดงจ้า ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยนะคะ คนเลยจ้า จากนั้นเราก็จะใส่หมูนะคะ ใส่หมู ต้มหมูให้สุกเลยนะคะ พอน้ำเดือดหมูสุกดีแล้ว เราก็จะใส่กะหล่ำดอกจ้ะ กะหล่ำดอกกับเห็ดนะคะ ที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไปให้หมดเลยจ้า คนเลยจ้า จากนั้นก็จะใส่น้ำปลาร้านะคะ ที่เราปรุงไว้จ้า ใส่ลงไปเลย กับรสดี กับรสนัว รอให้เดือดนะคะเพื่อนๆ จ้ะ คนเลยจ้ะ ชิมรสตามที่ชอบเลยนะคะ ชิมรสตามที่ชอบเลย รอให้เดือดเลยนะคะ รอให้เดือดแป๊บหนึ่ง พอน้ำเดือดดีแล้ว ต่อไปเราก็จะใส่ต้นหอมนะคะ ใส่ต้นหอมเลย จากนั้นก็ใส่ผักคุณตู่เลยจ้า เรียบร้อยเลยจ้า ปิดไฟได้เลยค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ เป็นไงหน้าตาน่าทานไหมคะ ใส่กะหล่ำดอกนะจ๊ะ เราไม่ได้ใส่ผักชีลาวนะคะ สูตรนี้ หอมเหมือนกันจ้า หอมจากผักคุณตู่นะคะ ผักคุณตู่เราก็ปลูกเองค่ะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ ลองทำดูนะคะ รสชาติแซ่บๆเลยจ้า